อย่าอย่าเพิ่งปิดครับค่อยเบาอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด เปิดเปิดพอไมค์แต่เบาลงไม่ต้องปิด นะครับแล้วต่อต่อตามไมค์มาต่อตามไมค์มา ตามไมค์มา อ่า สวัสดีครับท่านผู้ชมต่อไปนี้จะเป็นการแข่งขันฟุตบอลชิงชนะเลิศ Sport Soccer Cup ครั้งที่หนึ่งรุ่นสิบปีนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีม Sport Soccer อยู่ในชุดเสื้อสีเขียวกิบเหลืองกางเกงสีน้ำเงิน ทีมสองแควเอ อยู่ในชุดเสื้อสีน้ำเงินขีบเหลืองนะครับในนามผู้ตัดสินในสนาม ก็ได้แก่ ลัทธิรุตอุปราและนนทเกียรติคำมูล ผู้เล่นใจคนแรกของสองแควหมายเลขหนึ่งชนกันแป้นเพชร ภัทรพลคุดผาสุขหมายเลขสิบเอ็ด พุทธิพัฒน์คงสวัสดิ์หมายเลขยี่สิบเก้า พิชยุทธเกตงามหมายเลขหก ภูริธาดาบุญเริงหมายเลขแปด ลัญชวินเมฆทัพหมายเลขเก้า ธีระศรีทันหมายเลขแปดสิบแปด และสายทานอยู่เพชรหมายเลขสิบเก้า ธนดลอยู่ดีหมายเลขสิบ Sport Soccer หมายเลขหกประกรณ์บุญธา หมายเลขห้า รัชพลทรงรัตน์ หมายเลขยี่สิบสี่จักรพันธ์ชันแก้ว หมายเลขสามสิบแปดเจษฎา สุวรรณ หมายเลข เจ็ดธนพัฒน์โพธิน หมายเลขเก้าณัฐพัฒน์สะแก้ว หมายเลขยี่สิบสามสุภกรคาดใจ หมายเลขสิบผู้สาวประตูปิยวัฒน์ม่วงลาย ผู้ฝึกสอน โชคชัยบุญธานะครับผู้ฝึกสอนตอนนี้พอดี ไม่ได้ลงชื่อมาขออภัยด้วยครับ เส้นทางของทั้งสองทีม มาถึงรอบนี้ได้ก็ถือว่าสุดยอดทั้งสองทีมครับจากแปดทีมหลายๆจังหวัด เกมความเข้มข้นกำลังจะเริ่มนะครับ ฟุตบอลสิบคน สองแคว soccer A มาจากจังหวัดพิษณุโลกครับ แล้วก็ทางฝั่งนี้ก็ทีมเจ้าถิ่นที่ปากดงนี่เองครับ ดูแลและควบคุมการฝึกสอนโดยคุณโชคชัยบุญทา อดีตกัปตันสโมสรฟุตบอลกำแพงเพชร เอฟ ซี แล้วก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักในการจัดงานครั้งนี้ด้วยร่วมกับผู้ปกครองของทั้งทีม Sport Soccer นะครับ ทั้งสองรุ่นเลยครับที่ร่วมด้วยช่วยกันพร้อมผู้สนับสนุนป้ายร้านค้าที่อยู่รอบๆนี้ถ้าไม่มีท่าน ก็ไม่มีงานนี้เกิดขึ้นมา เรากำลังจะได้รับชมความสามารถของนักกีฬารุ่นสิบปีนะครับ นานๆจะมี ฝ่ายจัดการแข่งขันที่ จัดรุ่นสิบปีรุ่นสิบสองปีส่วนมากจะเป็นรุ่นประชาชนทั่วไปครับแล้วก็รุ่นอาวุโส เป็นบางสนามครับบางสนามก็จัดทุกรุ่นนะครับ อย่างที่พูดกัน หลายๆครั้งหลายๆสนามหลายหนนะครับว่า โรงเรียนมัธยมธรรมดาอย่างเทพศิรินทร์ปทุมคงคากรุงเทพคริสเตียนพนิชยการราชดำเนินสุรศักดิ์มนตรี แล้วก็อัสสัมชัญกรุงเทพอัสสัมชัญศรีราชาอีกหลายโรงเรียนครับ ระดับมัธยม ใช้ กีฬาเป็นสื่อสร้างชื่อเสียงเกียรติยศให้กับองค์กรสถาบันเป็นอย่างมากครับ นักกีฬาเหล่านี้ที่เล่นโลดแล่นอยู่ในสนามวันนี้เราไม่รู้ว่าอีกห้าปีสิบปี จะไปติดสโมสรติดทีมชาติกันหรือไม่ หลายทีมหลายคน ของสองรุ่นครับก็โชว์ฟอร์มทักษะความสามารถอันยอดเยี่ยมให้เราได้เห็นกันไปแล้วตั้งแต่วันแรกเมื่อวานนี้ ครึ่งละสิบห้านาทีครับ ผู้ตัดสิน นักวิทยุอุปราป่าโรงเรียนเริ่มเกมนะครับ ความมันกำลังจะเริ่มต้นนะครับ ผู้เล่นของทางฝั่งทีม Sport Soccer เอาสกัดปุ้ยไปครับบอลหลุดมาถึงผู้สาวประตูครับส่วนการปั้นเพชร ส่วนการกว้างแต่ปารามาแต่ธนพัฒน์โพธินบอลลงได้ครับ พ่อเป็นอดีตผู้เล่นโค้ชครับของไอเพชรนะครับธนพัฒน์โพธิน คือ ณัฐพงษ์โพธินนะครับ กีฬาแห่งชาติก็ไปเล่นมาครับแม่พ่อเขา เปิดออกมา สกัดบางพลิกมาได้ไหมตรงนี้เกมออกไป ธนพัฒน์โพธินเข้าไม่ทัน บอลออกมาทางพุทธิพัฒน์พงษ์สวัสดิ์ออกขวา ยังขึ้นหน้าไม่ถนัด เปิดเส้นมาออกเส้นหลังครับลูกนี้ ลูกเตะมุมของระหว่างทีมสองแคว สกัดเข้ามาแม่เข้ามือผู้สาประตู ปิยวัฒน์ม่วงลาย สองแควsoccer A คือหลังมาตั้งต้นใหม่ ออกซ้าย โดนประกรณ์บุญทาสกัดธนพัฒน์โพธินเข้าไปบล็อกไม่อยู่ครับตรงนี้ ผู้ชิงชนะเลิศรุ่นสิบปี
ขยายไปด้านบนไปด้านบน
นี่คือทีมที่ผ่านศึกเหนือเสือใต้รุ่นสิบปีกันมาหมดนะครับเนี่ย มาเจอกันในรอบชิง
แม่ปลาได้แล้ว
ซ็อกเกอร์ สปอร์ตธนพัฒน์โพธิน ประกรณ์บุญทาประกรณ์ตามประกบ บล็อกมา บอลทุ่มของระหว่าง Sport Soccer ครับ
ไม่ได้ล้อลิมไม่ได้ล้อลิมล้อลิมกูเกิลตัวกัน
ทุ่มไก่เข้าไปครับแหมตรงนี้จักรพันธ์ชันแก้ว จักรพันธ์ ลูกนี้ ตวัดออกไปทางขวาเอาบอลหลุดมาถึงยิงไกลนะครับแม่ลูกนี้ซึกแม่เข้าสองครับ ผู้สาประตูชนการปั้นเพชรเปิดออกมายังจ่ายย้อนหลังกลับไปครับธีระศรีทัน เอาลูกนี้ธนพัฒน์โพธิน ธนพัฒน์ ออกไปทางขวาแบบตามประกบติดแม่ลูกนี้ เอาจังหวะบุกของ โอ้โห สกัด ผิดเหลี่ยมครับ อ่า อ่าขึ้นนำไปเลยครับหนึ่งต่อศูนย์ <laughs> เป็นครั้งแรก ที่ หลังจากทีมโดนยิงและกองเชียร์ยิ้ม โอ้โหลูกนี้ บอลทุ่ม
ไปแบบนู้นกูก็ไปแบบนู้น ไอ้ที่เล่นถึงหน้า
ทุ่มเข้าไป ประกรณ์
เอาใหม่ยังมีเวลาใจเย็น
หนึ่งศูนย์นะครับ
ตัวหลังตัวหลัง ไอ้หินของเขาเตะลูกเตะมุมเขาจะปาดเขาเสาแรกมันยิงเล่นเลย บีบเลยบีบเลยก้าวบีบเลยตัวหลังก้าวอยู่หลังเขา ก้าวอยู่หลังเขาก้าวเล่นสิ
ธนพัฒน์ออกซ้ายมา เปิดไปได้ไหมสุภกรเข้าใจ
ถอยมาไม่เป็นไรก้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร กูเกิลตัวบนกูเกิลแปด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 ตัวหลัง ไอ้หินจับมังกร
บอลทุ่มของทางฝั่งทีม
ไอ้หินจับมังกร
soccer สองแคว
เห็นเห็น
soccer เป็นภาษาอังกฤษแปลว่าฟุตบอล
เฮ้ยเราได้
ฟุตบอลสองแคว
ไอ้ก้าวอยู่ด้านในเอาตัวอยู่ด้านใน
สปอร์ตแปลว่ากีฬาครับฝั่งนี้ กีฬาฟุตบอล เอาตรงนี้ยกมา เอาบอลลงได้ไหมลูกนี้ พุทธิพัฒน์ สกัดเคลียร์ออกมาได้ครับพัทรพลพุทธผาสุข ถูกเข้ามา โตลงมงกันอยู่ครับ เคลียร์ออกมา เอาแล้วรอบสองแคว รับไว้ได้ครับแม่ผู้สาประตู ปิยวัฒน์ม่วงลาย ปิยวัฒน์ มองซ้ายมองขวาแต่ปล่อยไปหน้า ผู้สาวตัวฝั่งนี้รับได้เช่นกันนะครับชนการแป้นเพชร เปิดยาวมาธนพัฒน์แต่ส่วนให้กับ ยิงไกลทันทีโอ้โหลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับปกรณ์บุญชา หนึ่งศูนย์มีประตูเกิดขึ้นแล้ว
เฮ้ยจับคนสิจับคนนั่งก้าวขยับขึ้นไปไอ้ยินตามหน่อย ยิงให้ก่อน
สองแควเอลงเกี้ยวมา หนีเข้าไปทีนึงแหม่ เร็วๆเลยครับโอ้โหสเปซต้น
บางบอลไม่เป็นไรบางบอลไอ้เก้า เฮ้ยลงไปเดียว ลงไป ลงไปช่วยเขาลงไปช่วยเขา ลงไปช่วยเขา
ลูกฟรีคิกของสองแคว หมายเลขแปดครับ ภูริธาราบุญเรือง จะเป็นคนเปิดลูกนี้ขึ้นไป ภูริธาดาบุญเรืองของ สองแคว soccer A เป็นกำแพง โอ้โห ยกเท้าสูง เดี๋ยวจะให้ไปดูฟรีคิกของฝั่งสองแคว รุ่นสิบปีจบคู่นี้ก็คู่ชิงสิบห้าปี ภูริธาราบุญเรือง
เฮ้ยหกเก้านะ
ภูริธารา
กำแพงมันถึงเหรออาจารย์กี่หลา โอ้ตาย
ติดกำแพงครับแม่ บอลโต้กลับมา แหวกวงล้อมกระชากหนีออกข้างไหลขวาไปได้ครับลูกนี้ รัชวินเมฆครับ บอลตั้งเข้ามา ลูกนี้ ธีระศรีทันธีระสกัด บอลมาถึงพุทธิพัฒน์คงสวัสดิ์ ธีระ ออกซ้ายมาพุทธิพัฒน์คงสวัสดิ์ ไปออกซ้ายมา บอลออกครับเป็นบอลทุ่มของระหว่างทีม SPORT SOCCER ประกรณ์บุญทา ประกรณ์บุญทา
ข้ามหัวไป ไปละนั่นแหละ
ทุ่มไปโดนโมงสกัดเคี้ยวมา
เฮ้ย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  ข้ามหัวนี่วิ่งข้ามไปนี่เจ้าวิ่งข้ามไปด้วยเจ้า
ลูกนี้เกี่ยวไปได้ไหม
ถอยมาสิ แม่ตื่นเต้นอะไรเลย
เปิดไปลูกนี้
ตามไปตามไปตามไป
แต่อ้อมตัวมาเจอ สุปกรณ์เข้าใจบล็อกออกไป โตลูกโมงมันอยู่ครับ ประกรณ์ ประกรณ์บุญทา สาดยาวกลับมา ฝากให้ธนพัฒน์โพธิจ่ายผู้ช่องไปแม่ลูกนี้ ลึกเข้ามือผู้สาวประตูไปครับ ชวนกันแปนเพชร ชวนกันเปิดยาวมาธนพัฒน์โพธิ แต่บอลลงมา เอาบอลลงมาได้ครับจ่ายไปเลยธนพัฒน์ โมตั้งมา ธนพัฒน์บัง ออกซ้ายมาได้ครับลูกนี้ สองแคว รัชวินเมฆครับ ขวาไป วัชรพลคุดผาสุข
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจับมาอยู่ครับไป ไปที่บังคับนะ
ถูกเข้ามา สกัดเคลียร์ไปครับรัชพลทรงรัก รัชพลตามประกบ ย้อนกลับมาอ้าวจังหวะโต้บอลเป็นของ กิ้งคืนมาอ้าวโดนโฉบไปแล้วครับ บล็อกออกไป
เฮ้ยเอาหน่อยดิเก้าคนมึงก็เจอมาแล้วกลัวอะไรแล้ว
เอาสกัด ผู้สินเป่าลูกแฮนด์บอล
เฮ้ยสู้ดิเฮ้ย
ชนะแล้วให้อะไรนะ
ลูกบอลขึ้นมาของทางฝั่ง Sport Soccer ออกขวามาให้ประกรณ์บุญทา ประกรณ์เปิดไก่ไป โดน ของหลัง พัทรพลคุดผาสุกสกัดได้ ถูกไปอีกทีนึง ธนพัฒน์โพธิน เอาประกบ โดนสกัดกีว่าภูริธาราบุญเลิศเปิด ไปธนพัฒน์ภูริธาดา
เฮ้ยตัวหลัง
ประกรณ์บุญทาหมงตั้งไป บอลมาถึง ธนภูมิสวัสดีสกัดเคลียร์ จากไม่อยู่ครับตรงนี้ บอลทุ่มของ ภูริธาราบุญเลิศของสองแควsoccer A ถูกเข้ามา ธนดลดอนดี
ไปดึงมาซ้ายดิ
เฮ้ยเดี๋ยวก็แปะยิงเสาแรก
ลูกเตะมุมของระหว่างทีม สองแควsoccer A ครับ ธีระศรีทันเป็นคนปล่อยลูกนี้ขึ้นมา ธีระเปิดมาโดนธนพัฒน์โพธิจ่ายมาลูกนี้
ได้เลย
อ๋อลูกนี้สกัดเคลียร์มา เหมาไว้ได้ครับพลิกหนีไปได้ ลูกนี้ณัฐพัฒน์สาแก้วมาธนพัฒน์โพธิน ไปที่ โอ้ ซัดไกลไม่ตรงกรอบครับแม่ลูกนี้ มีโอกาสทักทายเหมือนกัน Sport Soccer
ไปซ้อนซ้อน ซ้อนไปซ้อนหน่อยซ้อนก่อนเดี๋ยวเพิ่งเข้า อ่าแค่นั้นแหละกลางบอลแล้วขึ้นหลัง เยี่ยม
แม่ลูกนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยสนใจลูกกำแพงกำแพง ไอ้เจ้าไปตั้งกำแพง ไอ้หินถอยมา
ฟรีคิกของระหว่างทีมสองแควsoccer A หนึ่งศูนย์ครับยังนำอยู่ สัดไก่โอ้ประกบปาดมาได้ครับ ตรงนี้ จึบมารับไปได้ครับ
คุณมึงอายเสียงเราปล่อยนี่คุณ
ปิยวัฒน์ม่วงลาย ปิยวัฒน์ เอาธนพัฒน์ยกมา ธนพัฒน์โพธิน ออกไปลูกนี้บอลทุ่มของ Sport Soccer สุภกรค้าใจ สุภกรค้าใจทุ่มมา ไปที่ธนภูมิสวัสดีกระโดดมา ธนพัฒน์โพธินออกขวาเออผู้สินลูกแฮนด์บอลไหม
เฮ้ยใจเย็น เฮ้ยไอ้ตังไอ้ตัง เฮ้ยไอ้ตัง ไอ้ตัง ไอ้ตังยิง เฮ้ยขึ้นมาดิขึ้นมาดิเมสซี่ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิ เข้าไปในเข้าไปใน ไอ้หินลองหินลองด้วย
ธนพัฒน์โพธิน จอมปั่นฟรีคิก
ไอ้หินมึงต่ำกว่าบอลก่อนเดี๋ยวก็จบ
ธนพัฒน์ยิงไกลเข้ามาโอ้โห
เปลี่ยน
สนุกสนานตื่นเต้นลุ้นระทึกกันนะฟุตบอลทุกรุ่น นะครับ ออกบอลลงได้ไหมธนพัฒน์โพธินบัง ของเขียวออกมา ล็อกจ่ายเข้ามาแต่ทีมไปโหดยิงไม่มาไม่ได้ครับ
ที่ไหนมาไม่เป็นไร
ธนภูมิสวัสดีหมายเลขสิบสองประตูถึงบอลก่อนครับ
ที่สอนก่อนที่สอนก่อน
ธนพัฒน์ ไม่ผ่านกองหลังครับสุภกรเข้าใจสาดยาวเข้าไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจกลับมาไม่เป็นไรเฮ้ยเฮ้ยยังมีเวลา ไอ้ซี่
ผู้สาประตูชนการแป้นเพชรเปิดยาวออกมา
หินอยู่หลังเขาหิน ไปที่ตัดเลย
สองแควกระชาก จ่ายไม่ทะลุครับติดประกรณ์บุญทาออกไปครับ
เฮ้ยมากองรวมกันแล้วเฮ้ย
ลูกเปิดทุ่มเข้าไปของทางฝั่งทีม สองแควซ็อกเกอร์เอ ถูกไกลเข้ามา ประกรณ์บุญทามองไปตรงนี้โอ้โห หมายเลขหกยิงไกลเข้ามา ทับบอลไหม ผู้ตัดสินนันทเกียรติคำมูล ให้เป็นลูก แต่มุมของระหว่างสองแกสองแควซ็อกเกอร์ ธีระศรีทัน หมายเลขสิบธนดลดอนยิงหมายเลขสิบธนดลมาแถวสอง ธีระศรีทันยิงไปติดบล็อกไม่ได้ครับ ครับและ ผู้ตัดสิน ฤทธิรุตอุปราปารุวิหมดเวลาการแข่งขัน หมดครึ่งแรกครับผลผู้ชิงชนะเลิศรุ่นสิบปีผลปรากฏว่าสองแควsoccer A ครับเสื้อน้ำเงินคลิปเหลืองนำอยู่หนึ่งประตูศูนย์จากการ สกัดผิดจังหวะเข้าประตูตัวเองของผู้เล่น Sport Soccer ปกรณ์ บุญทา สักครู่เดี๋ยวมาชมครึ่งหลังกันต่อครับเดี๋ยวคู่นี้ก็จะเป็นคู่ชิงสุดมันอีกคู่นึงครับพญาชาละวัน ล้มช้างมาได้ พบกับทีมวัดจอมจูเนียร์ ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันพญาชาละวันมาถึงรอบนี้ มันแน่ๆครับคู่สิบสองปีต่อจากคู่นี้